ของใหญ่แล้วพี่น้อง นี่ครับ นี่นะครับมีเฮแล้วครับสะดุ้งดวงนั่นครับเอา ดักได้บ่ได้พี่น้องดักได้บ่ได้
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวต้อมคนอุดรนะครับมาถ่ายคลิปที่ บ่อหนองแจ้งตำบลสามเผ่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับมื้อนี้เพิ่นว่ามีของใหญ่บ่าวต้อมก็เลยเดินทางมาถ่ายคลิปนะครับมาชมกันเด้อพี่น้องว่ามันจะมีคือจังเพิ่นว่าหรือเปล่านะครับ
10 กว่าโลฮอด50 โลก็อาจจะมี มีได้รุ่นให้สะดุ้งขาดเหียขาดแท้แน่นอน กับป่านวลจันทร์คันเอาขาตั้งไปเด้อลูกหลานซุ่มลูกหลานพญาสร้างนี่ละ นาฝายนั่นเขาเจ้าบ่ให้เอาน้ำออกเด้อกำนันบ่ให้เอาน้ำออกตำบลคำเลาะ มีน้ำ7 ศอกกับ6 ศอก คันเสียเอาว่าง7 ศอกให้เอาขาตั้ง9 ศอกเด้อที่21เด้อพี่น้องเด้อ เอาสำหรับวันที่27ก็อยู่บ้านหนองบัวแดงพญาสร้างกับสร้างเพชรพรเจริญจัดอยู่บ้านหนองบัวแดง บ้านหนองบัวแดงตำบลหนองไผ่
ก็ได้เวลาเปิดแล้วเนาะลงได้เลยค่ะ
อุ้ยด่างนั่นพี่น้อง ของใหญ่ของใหญ่โอ้ยด่างดูนั่นครับคุณนะมีของใหญ่ครับพี่น้อง โดนจนได้ครับ โอ้ เอ้ยขาดซะเนาะ โอ้ยสะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง นานๆจะเข้าทีแกนะครับ ได้บ่ได้ได้บ่ได้ครับพี่น้องได้บ่ได้ครับ ต้องค่อยๆเอานะครับ โอ้ยไปแล้วพี่น้องโอ้ย ไปได้ครับ น้อง เรียบร้อย นะครับ นวลจันทร์นวลจันทร์ นวลจันทร์มาพี่น้อง โอ้สองครับสองนวลจันทร์ เฮึบเฮึบได้บ่เนาะลีขาดอีกพี่น้อง เรียบร้อย โอ้ส่งตักยากนะครับ ฮึบ ฮึบเรียบร้อยมุมนี้อีกแล้วครับมุมนี้แล้วคุณยายรุ่นคุณยายครับพี่น้อง รุ่นคุณยายครับ นอนเองเม่งขาวทองขาวปังงางครับ ฮึบฮึบ ฮึบ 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 ได้บ่ได้พี่น้อง ได้บ่น้อยเรียบร้อย โอ้ยพี่น้องโอ้ย เรียบร้อยนวลจันทร์อีกแล้วนวลจันทร์ใหญ่พี่น้อง โอ้ยโดนนะครับ มาแล้วในที่สุดก็มาแล้วครับมาลุ้นดังตรงนี้กันครับ สองครับสอง อาจจะไม่ใหญ่ แต่ก็ได้ลุ้นทุกรอบนะฮะ มีนะครับมีแล้วครับสะดุ้งดวงนั้นครับ โอ้ยพี่น้องนะครับสองบิ๊กทั้งนั้นครับ ลุ้นได้บ่ได้ เรียกขาดีครับ ดูนะพี่น้อง ดิน เอา นวลจันทร์ใหญ่ สองแต้มครับ ตักได้บ่ได้พี่น้องตักได้บ่ได้ ฮึบฮึบฮึบ เข้าบ่เข้าเข้าบ่เข้า อ้าว ได้บ่ได้ได้บ่ได้ ตักท่านไหนครับพี่น้อง โอ้ย เรียบร้อยหนึ่งตัว เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้วพี่น้อง ปื๊ด ปลาตองไงพี่น้อง ปื๊ดตองไงครับ อึบอึบ ปลาตองใหญ่โอ้ยดวงดังตรงนี้มานครับสะดุ้งตรงนี้ อึบ ได้บ่ได้ครับ ปลาแม่นี่มันแม่4 โล 5 โลนะครับ อึบ ปลาตอง ตักยากครับเพราะว่ามันใหญ่ เข้าบ่เข้า นะครับ ปลาตองใหญ่ปลาตองใหญ่พี่น้อง โอ้ยครับพี่ครับ หน้า จังหน่อยนะครับเอ้ยพี่น้องคุณนะ มาฐานนะมาฐาน ไปแล้วครับไปแล้ว <laughs> คุณนะ ปุ่มแล้วครับได้ตัวนี้ครับ คุณนะพี่น้อง <laughs> นวลจันทร์ใหญ่ คล้ายๆปลากระบอกแล้วครับ ยอดครับตัวนี้ไงพี่น้อง อ้าวถืออยู่ครับถืออยู่ ถือเสยเห็นนิ่งๆนะครับ เรียบร้อยมันครับสะดุ้งดังนี่ครับ ปลาบอนี่ จะมีค่ากันไปครับตัวใหญ่ตัวน้อย กลางน้ำคือของใหญ่แล้วพี่น้องอู้นะครับเห็นบ่คนกำลังเพิ่นกำลังสิตักนะครับ มันนวลจันทร์กับยีโซครับ ยีโซกยีโซครับยีโซก ของใหญ่อีกแล้วครับตากระไดบ่เนาะ เอาลุ้นมาลุ้นกันครับปึ๊บปึ๊บรีขาดอีกปึ๊บปึ๊บ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อยู่บ่เนาะพี่น้องอยู่บ่เนาะ <laughs> เอาลุ้นครับลุ้น <laughs> มาลุ้นน้ำกันครับมาลุ้นน้ำกัน คุณยายจะเอาได้บ่ได้ครับแรงยังดีอยู่ครับแรงยังดีอยู่ แรงยังดีอยู่ครับสายตาทุกคนจ้องไปที่แกนะครับ ตัวใหญ่แม่ตัวใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้ ใส่ซีครับใส่ซี4 โลเด้อประมาณ4 ขีด นะครับ ส่วนสีได้แต่ละตัวพี่น้อง ต้องค่อยๆปล่อมปล่อมเอานะครับเห็นเมือดแห้ง เอาเรียบร้อยอุ่นใจ ปึ๊บเรียบร้อยพี่น้อง สบายใจ เพิ่นเฮ็ดหยังนะครับเพิ่นเฮ็ดหยังพี่น้องเบิ่ง โอ้ปวดปลา ปลาตองไก่ใหญ่ครับเอ้ยเอ้ยรุ่นรุ่นรุ่น รุ่น เฮ้ยตกไงพี่น้องตัวนี้ สูสีครับตัวนั้นแล้วนะเอ๊บเอ๊บเรียบร้อย บรรยากาศมื้อนี้เอามาถ่ายที่บ่อแจ้งตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ปลาก็ทั่วไปครับมีรุ่นมีเสียวกัน ไปคลิปหน้าเจอกันไหมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องบ่าวต้อมคนอุดรเด้อพี่น้องเด้อ ขอความกรุณากดแชร์กดไลค์ให้ด้วยครับ คลิปหน้าเจอกันไหมเฮาสิไปไสอย่าลืมติดตามเด้อ